สวัสดีครับ นี่นะครับผมจะมาสอนการเปลี่ยน skin ใน Minecraft นะครับ โดยใช้ในโทรศัพท์มือถือทั่วไปก็ได้นะครับ เอาล่ะ งั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็ต้องของผมกันก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะใช้ Minecraft รุ่น ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ กันนะครับผม นะครับ ลองกดไปตรงตั้งค่านี่ แล้วก็กดไปตรงอันที่สอง skill นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ skin อันนี้อยู่ ก็สามารถเลือกเลือก skin มาจาก รูปภาพของเราเองก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้ มา สอนโดยการใช้ที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลองไปดูกันสักหน่อย นะครับ นี่ skin ผมก็ จะนี่ถือดาบแล้วก็ ก็จะเท่ๆก็เลือกมา มันมีได้เยอะแหละ ผมเลือกไม่ถูกก็เลยเลือกอันนี้มาครับ มันเลือกยากมากตรงๆเลยนะครับว่ามันเลือกยาก แล้วนี่ก็บ้านจากคลิปบางคลิปนะครับบ้านผมไม่ใช่แบบนี้ผม ลบเซิร์ฟนั้นแล้วก็สร้างบ้านใหม่คือบ้านนี้ ข้างในยังไม่มีอะไรเลย ผมต้องมาข้างใน ส่วนเรื่องไลวันพีทีซีนะครับ ผมไม่ค่อยได้ลงนะครับ เรื่องไลวันพีทีซีก็นะครับ ผมไม่ค่อยได้ลงเพราะว่า เน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับ เล่นไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ค่อยลง แต่แต่สักพักเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วล่ะครับ ให้เตรียมคอกันได้ เตรียมรอกันได้เลยครับ เพราะสักพักผมก็จะใกล้จะลงแล้วล่ะครับ ไม่ต้องห่วง เอาล่ะมาต่อกันเรื่องของวันนี้ดีกว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องกดออกไปหน้าแรกเลยนะครับ ออกไปหน้าแรกของเราก่อน แล้วก็กดออกอีกทีจนออกไปถึง ไปโหลดแอปนี้กันก่อนนะครับ นี่แอปนี้ แอปนี้ก็โหลดได้ตาม Play Store ทั่วไปนะ ไม่ต้องใช้ สี่สามเก้าเก้า โหลดก็ได้นะครับ Play Store ทั่วไป จากนั้นก็กดเข้าไปดูกัน ก็จะเป็นรูปแบบนี้ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบแอปนี้เลย แอปนี้มันต้องวาดน่าเบื่อใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องวาดเองก็ได้ เพราะว่ามันมี ให้สุ่มให้ด้วยนะครับนี่ เพราะฉะนั้นก็จะให้เราวาดเองโดยใช้อันนี้ก็ระบายเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแล้วกดบวกนี่เลยครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่เป็นรูปลูกเต๋ามันก็จะสุ่มให้เรานะครับ มันก็จะเลือกตัวที่ เรามันคิดว่าเราน่าจะชอบแล้วก็เลือกมาครับ ให้เราดูกันได้เลยนี่นี่ ก็เลื่อนดูได้ว่าชอบหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบอีก แล้วก็กดบวกแล้วก็ค้นหา หรือลูกเต๋าหรือสุ่มใหม่นะครับ จนกว่าจะได้ตัวที่ชอบตามใจเลยนะครับ มันค้างแล้วสงสัยผมแถวที่มันไม่ค่อยมีสัญญาณ แต่ก็สรุปว่ามันใช้ได้ โอเคนะครับ งั้นวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เออ ติดตามกับ subscribe ก็อันเดียวกันนะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม